ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการคุยข่าวกับวส919ออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุกระจายเสียง 919 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยกับดิฉันชัชลัยแสงสว่างค่ะกลับมาพบกันเป็นประจำทุกๆวันแบบนี้พร้อมกับนำภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาบอกเล่าบอกกล่าวให้กับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับทราบค่ะภารกิจของเราในวันนี้จะเป็นอย่างไรเชิญติดตามค่ะ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 16 สำนักงานพัฒนาภาค 1 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา ดำเนินการงานพัฒนาและช่วยเหลือประชาชนในโครงการส่งเสริมการเลี้ยงแพะในบ้านน้ำเลนหมู่ 4 ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์เพื่อเป็นการสร้างรายได้ยกระดับคุณภาพชีวิตในระดับชุมชนณ ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์นั่นเองค่ะต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 45 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจัดชุดประเมินสถานการณ์จำนวน 5 นายนะคะรถยนต์บรรทุกตรวจการจำนวน 1 คันออกสำรวจพื้นที่รับน้ำแม่น้ำคูคลองบริเวณอำเภอควนโดนจังหวัดสตูลตามแจ้งเตือนสถานการณ์อุทกภัยจากกรมอุตุนิยมวิทยาโดยสถานการณ์ปัจจุบันก็มีฝนตกติดต่อกันนะคะจากการสำรวจพบว่าระดับน้ำเพิ่มสูงขึ้นเล็กน้อยแต่ยังอยู่ในระดับปกติทั้งนี้หน่วยยังคงได้ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิดและก็ประสานผู้นำชุมชนตลอดจนหน่วยงานราชการในพื้นที่เพื่อเตรียมออกให้การช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีณพื้นที่อำเภอควนโดนจังหวัดสตูลนั่นเองค่ะ ต่อเนื่องกันที่ภารกิจต่อไป หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 41 สำนักงานพัฒนาภาค 4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมเจ้าหน้าที่ชุดบรรเทาสาธารณภัยรถผลิตน้ำประปาสนามเข้าให้การช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยจากฝนตกติดต่อกันนะคะทำให้เกิดน้ำป่าไหลหลากน้ำล้นตลิ่งเข้าท่วมบ้านเรือนโดยการนำรถผลิตน้ำประปาสนามจำนวน 1,500 ลิตรพร้อมทั้งได้มอบน้ำดื่มจำนวน 500 ขวดให้กับราษฎรที่ได้รับความเดือดร้อนจำนวน 150 ครัวเรือนณ หมู่ 4 บ้านไอบาตูตำบลโต๊ะเดงและในพื้นที่เขตเทศบาลอำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสนั่นเองค่ะเดี๋ยวเราไปพักฟังเพลงจากทางสถานีกันสักครู่ค่ะ